Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เอาใหญ่วะ
Alright, alright, alright.
สวัสดีครับ วันนี้มาเทหลุมตอหม้อเสาไฟโซลาร์เซลล์ครับเพื่อน
Okay, okay, okay.
เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกัน ครับ น้องแซม
Alright, alright,
น้องบอล น้องอะไรอันนี้น้องอะไร
ครับ
สวัสดีครับก่อนน้องตาม
ตาม
น้องบอลสวัสดีครับก่อน
ไหนคนตักน้ำอีกคนนึง
<laughs> อยู่
หายไปไหน
นะวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเป็นมือกล้องให้พี่ชายนะก็มี plan จะติดไฟถนนโซล่าเซลล์หนึ่งจุดตรงนี้นะครับนี่พี่ระก็กำลังผสมปูนใส่ตอหม้อครับผมวันนี้ ตอหม้อแล้วก็ใส่เหล็กเพจ
กายหม้อสามกระป๋องครับปูนครึ่งลูกแล้วก็หินสามกระป๋อง
อ่ากระป๋องขนาดไหนนะ กระป๋องถังถังปูนเนี่ยครับน้องพบ
ต้องใช้ใช้อะไร
น้องพบหวัดดีท่านผู้ชมก่อนเขาหวัดดีกันหมดแล้วนะ
น้ำตัวไปนะ
น้ำน้ำกี่น้ำเท่าไหร่ละ
น้ำสามสามสามกระป๋อง
สองแล้ว สามกระป๋องไปเอามาอีกอันหนึ่ง ท้ายสวนครับใกล้กับเอ่อเล้าไก่ครับเนี่ย รอบนี้จะติดหนักสามร้อยวัตต์เดี๋ยววันติดตั้งเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้เพจครับผม เพจข้างรักจริง ข้างหน้า ตักใส่ เพจก็จะ
เข้าไปในเสาเลย
เรียบเข้าไปเลย แล้วก็โยกเอา
ง่ายง่ายกับการติดตั้งนะครับ
เราเราเราก็เอาเพจข้างบนไปเชื่อม
ใช่เชื่อมกับเหล็กเสาอีกทีหนึ่ง
เหล็กเสาอ่าฮะ
ตัวบนครับ เดี๋ยวมาดูกัน ทำต๊บสั้นมั้ย
เออ นี่ถ่ายนะเนี่ยครับหลุมผมขุดเอง อันนี้ไม่ได้ อ่าฉากอะไรมากนะครับให้ข้างล่างมันบานๆหน่อยโอ้ข้างล่างบานๆนะครับก็ความ อันนี้ก็ประมาณเกือบ
ห้าสิบ
ห้าสิบเซนนะอันนี้ไปประมาณสี่สิบ สามสิบกว่านะฮะแล้วก็ลึกประมาณ ยี่สิบห้านะประมาณนี้ อันนี้รถสมในรถนะครับผม
คนน้ำยังไม่มาเลย คนน้ำ
อ่าเทก้นหลุมหน่อย
เก็บขยะออก
เนี่ยครับเล้าไก่อยู่ตรงนี้ครับยังไม่มีแสงสว่างตอนนี้จะติดมุมสวนให้ให้หมดนะครับ ให้เราสะดวกมองมาก็เห็นเล้าไก่เรา ซึ่งเล้าไก่ก็มีไฟอยู่แล้วเล็กๆนะ
ผมไปเอามาอีกของหนึ่ง เอาน้ำ
อ่ะบอล สลับกัน น้ำหนึ่งกระป๋อง
มา
ตอนนี้กระป๋องที่สามเอาไหมอ่ะอีกอันหนึ่งก็ที่สี่
โอ้นี่แหละเข้มๆหน่อย มันจะได้ให้ไว
โอ้คำไหนวะพบ นี่เราเทไว้แต่ไม่ได้ติดวันนี้นะครับอย่างน้อยก็ให้มันแข็งก่อนนะครับ สองสามวันยิ่งดีครับผม เทแล้วติดเลยเสี่ยงนะฮะ ตัวนี้เสาเนี่ยจะเอาสูงประมาณ ห้าเมตรนะฮะเสาห้าเมตรห้าเมตรเลยตรงนี้
ห้ามหมด
<laughs> จับผิดเหรอ มาแล้วครับน้ำกระป๋องที่สี่นะฮะ
แล้วลองเป็นเหมือนข้าวโพด
อืม
วันนี้ลงเองเลยครับ เด็กๆไม่ไหว
นี่รถปูนก็ซื้อมาไว้ ต่อเติมบ้านไปเรื่อยครับผม สะดวกครับอันนี้พันกว่าบาทครับรถไอ้รถเขาเรียกอะไรรถรถเข็นปูนป่ะพี่ละรถเข็นปูนเนี่ยแหละ อ่า
ราง
แล้วเข็นได้หลายอย่างครับทั้งไอ้ข้าวทั้งพันธุ์ข้าวทั้งข้าวโพดอะไรเยอะแยะเลยฮะ พืชในสวนเนี่ย อ่ารอให้มัน เซ็ตนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออความความ ต่อหรือยังเนี่ย
เออโอเค
เออ มา
เทไปแล้ว
ขนาดน้องเนไม่โยกนะ หนัก เทน้ำให้หน่อย
โอเคน้ำใส่
เทน้ำหน่อย
นั้นไปล้างเก็บไป ตักน้ำมาล้างเลยสะอาดปั๊บ เก็บไปตรงนั้นแล้วก็ไปล้างตรงนั้นเลยใส่กระป๋องไปด้วยเลย
เอานี้มา แกใส่นี่นะ
อ่านะครับ เดี๋ยวรอให้ปูนมัน แข็งนิดนึงก่อน แล้วเราจะจิ้มเพจลงไป แล้วก็ค่อยปรับระดับเอานะครับ จากนั้นพอนี้เสร็จเราก็กลบกลบอีกที นะฮะ ตรงนี้
ครับนี่ก็ได้เสียบเพจลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาเพจตัวบนเชื่อมกับโครง เสาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ รอให้ปูนมันแห้งก่อนนะครับ ค่อยถอดเพจข้างบนขึ้นไปเชื่อมกับเสา เสาเหล็กนะครับ เสาไฟนะครับเนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยครับง่ายกับการติดตั้งนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เอามาประกบคืนครับเวลาเราเชื่อมเสาเสร็จครับ ครับนี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็มีเด็กๆมาช่วยกันครับเนี่ย เนี่ยทีมงาน ทีมงานเด็กๆนะครับ
ทีมงานคุณภาพ
อันนี้ก็คนนี้น่าจะดื้อกว่าเขาเลย <laughs> นี่ นี่ครับเด็กๆครับพี่แซมเป็นช่างในทีมงานเหมือนกันครับช่างบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ ครับน้องๆอ่ะทุกคนสวัสดีครับก่อน มาหาหน้ามานี่เออสวัสดีครับนะครับ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ครับมีหลายคนครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ